รู้ไหมว่าปี 2024 นี้จะเป็นปีที่ร้อนตับแตกของแท้เพราะอุณหภูมิโลกอาจสูงเฉลี่ยเกินกว่าเกณฑ์ กรมอุตุนิยมวิทยาแห่งสหราชอาณาจักรระบุว่ามีความเป็นไปได้ที่ปี 2024 อุณหภูมิเฉลี่ยโลกอาจสูงเกินกว่าเกณฑ์ 1.5 องศาเซลเซียส หนึ่งในผลกระทบที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือการเกิดคลื่นความร้อนหรือ heat wave ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติที่อากาศมีปริมาณความร้อนมากกว่าปกติอย่างรวดเร็วในระยะเวลาหนึ่ง อาจจะเกิดขึ้นเพียงไม่กี่วัน หรือกินเวลานานหลายสัปดาห์ก็ได้ และประเทศที่อุณหภูมิสูงที่สุดในโลกก็คือบูกินาฟาโซ โดยอุณหภูมิเฉลี่ยทั้งปีเนี่ยสูงถึง 29.3 องศาเซลเซียส โดยสภาพภูมิอากาศแบบทุ่งหญ้าสวรรณาเขตร้อนทำให้ประเทศนี้มีฤดูร้อนที่แห้งแล้ง ส่วนประเทศไทยเราเองก็ไม่น้อยหน้า คว้าตำแหน่งเมืองร้อนอันดับที่ 23 มาครอง จากการจัดอันดับทั้งหมด 30 ประเทศ โดยไทยแลนด์บ้านเราเนี่ยมีอุณหภูมิเฉลี่ยทั้งปีอยู่ที่ 26.8 องศาเซลเซียส